สวัสดีครับ ครัวบ้านแนวๆนะครับ วันนี้มาชวนทำกับข้าวอีกเช่นเคย วันนี้มีอย่างกินหรือยังครับที่บ้าน วันนี้ลูกบ่าวมีออเดอร์สั่งไว้ก่อนไปโรงเรียน นะครับ อยากกินเมนูแซ่บๆยี่วะ เนาะอีพ่ออยู่บ้านก็ จัดคือครับ วันนี้มีนี่ครับ ไปส่องพ่อสวนลำไยนะครับ คนเฒ่าไปส่องพ่อสวนลำไย ไปส่องพ่อลำไยนะครับ ไปเจอนี่ เป็ด เปิ้นเลี้ยงไว้ข้างสวน แล้วเป็ดมันมาไข่ที่สวนเฮา มากินปลาที่ห้องน้ำ ห้องสวนลำไยนะครับ แล้วมันก็ไข่เหี้ยไว้ เก็บมาได้4แกน นะครับ ไข่เป็ดนะครับ เอาไปต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ซื้อ กุ้งมานะครับ ซื้อกุ้ง มา วันนี้ เปิ้นจะกินยำใหญ่นะครับ ยำใหญ่ ไข่เป็ดใส่กุ้งนะครับ แล้วก็ วันนี้ใช้ เนื้อ อกไก่นะครับ อกไก่ต้ม1ชิ้นนะครับ 1ชิ้น นะครับ เอาไปต้มมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วัตถุดิบหลักๆของเราวันนี้เราจะมีผักกระปืน บะแตงนะครับ มะเขือส้มใหญ่ หอมหัวใหญ่นะครับ เนาะเป็นวัตถุดิบหลักๆที่เราจะใช้ในการยำใหญ่ของเราวันนี้นะครับ วัตถุดิบยำใหญ่ ส่วนเครื่องปรุงที่เราจะใช้วันนี้เราก็จะมีกระเทียม 15 ขีด กระเทียมขีดใหญ่หน่อยวันนี้นะครับ กระเทียม 15 ขีด มี พริกแต้ นี่ใช้ 5 บาท น้ำตาลปี๊บ มะนาว 2 แก้น แป้งหวาน แล้วก็ น้ำปลา นะครับ วัตถุดิบหลักๆที่เราใช้ในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ไปเตรียมวัตถุดิบนะครับ อกไก่ครับ อกไก่ที่เราต้มไว้นะครับ เราจะมาฉีกเป็นเส้นนะครับ สำหรับยำใหญ่นะครับ ได้ละ กินอกไก่นะครับ ต่อไปก็ จัดการไข่ ไฟ ปันนิ้วไว้ครับ ไข่เป็ดเฮา ไข่เป็ดเฮานะครับ เฮาผ่าแค่4ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมันจะแล้วไป นะครับ วัตถุดิบหลักๆเนาะได้มาแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ ผักกระปืน ผักกระปืนก็อย่างครับใส่ยำทั่วไปนะครับ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อน เนาะประมาณ ข้อนิ้ว สลัดเสร็จ มะเขือส้ม มะเขือส้มประมาณนี้นะครับ หอมใหญ่ ซอยประมาณนี้ บะแตง ประมาณนี้นะครับบะแตงครับ ใช้มีดคมบางซอยประมาณนี้ แล้วกอดกี้ลืม แก้ไว้ลืมไป ก็ผักกาดแก้วครับผักกาดแก้ว เราก็จะมา เด็ดประมาณนี้นะครับผักกาดแก้วนะครับ ครับผักกาดแก้ว 1 หัว ส่วนใจผักกาดแก้ว เขาที่ใดของมันดีครับ อ่ะ ทีนี้ เครื่องที่เราจะยำใหญ่ของเรา ไปจัดการกัน เอามาตำพริก ยำใหญ่กันเลย กระเทียม พริกขี้หนู พริกขี้หนูนี่พริกแตะนี่ซื้อมา5 บาทครับ ตำนกแตกก่อนเนอะ แต่ถ้าคนใหญ่กินก็ตำละเอียดหน่อยก็ได้เพราะพริกขี้หนูไม่ค่อยเผ็ด แต่ว่าวันนี้ทำให้คนเฒ่าขึ้นละอ่อนกินตัวมันก็ ผมจะตำนกแตกก่อน แล้วเขาก็ตักพริกครบเอาคนเดียว ยำใหญ่นี่ บ่เอาพริกนะครับบ่ชอบพริกบ่ชอบรสเผ็ดแต่ว่า ชอบหวาน น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บประมาณ ช้อน ครึ่ง ช้อนกึ่งนี่ก็วางจวดๆเลยนะ ตำพื้นน้ำตาลปี๊บละลายหน่อยหนึ่ง ใส่ความนัวเข้าไป อันนี้ ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่ ไม่บังคับนะ ใครมากินก็ไม่ต้องใส่ครับ ไปเข้ากลุ่มครัวในบ้านอาหารทำเองอาหารน่าสนใจดีหลายๆเมนู ที่ทำกัน เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ชอบครับถ้าชอบเข้าไปดูเข้าไปติดตาม การทำกับข้าวคือความสุขเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ ทีนี้ มะนาว ใส่มะนาวไปแล้วก็คน น้ำปลาครับ อันนี้ก็ปรุงตามชอบเลยเลยครับใครจะเอาเผ็ดเอาเค็มนำเนาะ จะเอาส้มนำ แต่แนะนำว่า ยำใหญ่นี่ขอให้รสหวานนำนะครับ ให้หวานนำนะครับ นี่ครับน้ำยำ โห มะนาวส้ม มะนาวต้นนี้ น้ำมากขนาด กรีดขึ้นมาเลยเนาะ นี่ครับ ได้น้ำยำมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะมายำแล้วไปกินกันเลยครับ หลังจากทำน้ำยำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมายำใหญ่ กัดแก้ว เราจะแบ่งยำแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกินบะเสื่อง เดี๋ยวแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวกินบะเสี่ยงนะ เพราะว่ามันมีผัก หลายอย่าง เขือส้ม ต้มเนื้อไก่นะครับ ใส่อันนี้ไปก่อน3อย่างแล้วก็น้ำยำ ครึ่งหนึ่ง ตามมาด้วย บักแตงกวา นี่ครับ ยำใหญ่ของเรานะครับ ใส่แตงกวาไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผักเริ่มสลดนะครับ หอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่แล้วก็ไข่ต้ม โรยหน้าด้วยขึ้นช่าย เราจะได้ ยำใหญ่ของเราออกมาครับ ป๊าด เมนูตามออเดอร์ เมนูยำใหญ่กุ้งสดนะครับ วันนี้ โอเคนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวพ่อบ้านแนวๆเขาตัวครับ วันนี้เรายำใหญ่กันครับยำใหญ่กุ้งสด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.